สองคนนี้จะคิดเหมือนกันต่อเมื่อตลาดไปในทิศทางเดียวกันในระยะยาวๆเขาจะคิดเหมือนกันหมด จึงจะทำให้ภาวะผลักดัน อย่างเช่น ถ้าช่วงที่มันตกถ้ามันไม่เร็วแบบนี้เนี่ยมันค่อยๆตกนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวจะคิดเหมือนกันหมดแล้ว แต่เนื่องจากตอนนี้มันตกเร็วมากจนเข้าไปสู่จุดแนวรับของนักลงทุนระยะยาวนักลงทุนระยะยาวเริ่มเข้าซื้อ อ่ามันก็เลยจะเกิดการสลับกันระหว่างสั้นกลางและยาว นะฮะ ฉะนั้นการลงทุนให้คิดจากลงทุนระยะยาวไปหาสั้นคือต้องมองให้ออกว่าเรากำลังอยู่แบบซีรีส์ไหนนะครับ อันที่สิบสี่เรามีสิบเก้าข้อนะฮะสิบสี่ใช้ chart pattern แบบรายชั่วโมงเพื่อดูการเข้าออกจากการลงทุนอ่ะเขาบอกว่าเวลาจะ เวลาจะเข้าให้ดูยาวไว้แต่เวลา เวลาลงทุนเนี่ยให้ดูยาวไว้เพื่อจะได้รู้ว่าเราลงทุนแบบไหนแต่เวลาเราจะเข้าหรือออกจากการลงทุนเนี่ยให้ดูสั้นเพื่อให้รู้ว่าเราจะหนีในช่วงจังหวะแบบไหนที่มันจะสั้นๆได้เช่นตัวอย่างกราฟ อ่ะแบบนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้พอเราดูสั้นนี่กราฟเป็นแปดชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูแบบรายแปดชั่วโมงปั๊บพอเราลากเส้นแบบนี้ปั๊บเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ยอย่างตอนนั้นเราลากเส้นปุ้งเนี่ยนี่นี่นี่คือเหตุการณ์เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดไม่นานนี้นะไม่นานนี้ นะครับตัดลงปั้งเนี่ยนะฮะสมมติเราลากเส้น trend line มันลงเป็นขาลงพอมันตัดขึ้นหรือกำลังขึ้นเนี่ยก็เป็นจุดที่เราเริ่มเข้าสู่ตลาดหรือออกจากตลาด ฉะนั้นการลาก trend line ให้เป็นก็มีความสำคัญ เพื่อให้รู้อันนี้ก็คือกราฟของราคาทองคำเมื่อ แต่นี่มันไม่ใช่ปัจจุบันนะมันมัน ไม่ได้อัปเดต อ่ะ คราวนี้เราก็กลับมาดูว่า <coughs> เรายังอยู่ในหัวข้อการบริหารเงินแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงแนวโน้มทิศทางใน ในทองคำที่ ที่จะถึงในอาทิตย์หน้านะครับ เราก็จะเข้าสู่ถามตอบนะครับ สิบสี่ใช้เออพูดไปแล้ว สิบห้า <coughs> ควบคุมการ <coughs> การซื้อขายแบบ สองถึงสาม วันครั้งจนกว่าท่านจะคล่องจึงจะเป็นนักลงทุนที่ซื้อขายภายในวันเดียว หมายความว่าอะไร อันนี้คือเรากำลังสอนวิธีการบริหารเงินท่านอยู่นะฮะในหัวข้อ Money Management นะฮะในข้อที่สิบห้าบอกว่าเวลาเราซื้อขายโดยส่วนหลักๆเนี่ยตอนนี้เนื่องจากตลาดมันผันผวนไปเร็วเนี่ยแล้วเราถ้าเราเข้า สองสาม วันในครั้งเนี่ยจนกว่าเราจะคล่องเนี่ยเราถึงจะใช้แบบภายในวันเดียวภายในวันเดียวก็คือเราใช้กราฟสั้นลงเป็นกราฟรายชั่วโมงเพื่อตัดสินใจ เพราะว่าถ้าเราเราไม่คล่องปั๊บเนี่ยเราไปดูของเร็วๆปุ๊บเรามึนนะ เราก็จะไม่รู้ว่าตัวเราจะเข้าเข้าออกออกยังไงเพราะมันไปดูเร็วมากไป นึกภาพออกไหมฮะเวลาเราจับสัญญาณภาพเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเครื่องรับสัญญาณเราดีหรือยังนะถ้าเราเครื่องรับสัญญาณเรายังไม่ค่อยดีเราไปจับสัญญาณภาพเร็วๆเลยนะ เป็นรายชั่วโมงนะเราดูไปลงมาเราก็มึนว่าตัวเราควรจะทำอะไรถูกไหม เพราะว่าเราก็จะมึนนะบางทีเราลงลงไปเฮ้ยมันมึนเลยว่ามันจะซื้อหรือจะขายเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ อย่างเมื่อวานนี้ฮะเมื่อวานนี้มันมีทั้งลงและขึ้นใช่ไหม ขึ้นไปลงมาลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปดูแล้วงงเลยรู้มันบ้ามันลงเลยเพราะว่าราคาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขึ้นไปขาเดียว ใช่ไหมอย่างเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ย พันหกร้อยเจ็ดสิบ นิ่งหน่องนิ่งหน่องขึ้นไปพันหกร้อยเก้าสิบร่วงพรุดลงมาเจ็ดสิบห้าใหม่ อันนิ่งหน่องนิ่งหน่องขึ้นไปพันหกร้อยเก้าสิบสามร่วงพรุดลงมาแปดสิบสี่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็สิ้นก็ขึ้นไปใหม่ ฉะนั้นถ้าเราไม่คล่องเนี่ยมันเหมือนกับเราเครื่องรับสัญญาณยังไม่ดีนะเราไปดูมันเร็วมากเรามึนเราว่ามันจะเอาอะไรกันแน่วันนี้ นะฮะฉะนั้นเขาถึงแนะนำว่าให้ดูแบบ สองสามวันครั้งจนคล่องแล้วเราก็ให้ไปซื้อเร็วขึ้น ในข้อที่สิบหกเขาบอกว่า <coughs> นักลงทุนเนี่ยนะอย่าไปติดกับความคิดเดิมๆหรือความคิดเก่าๆหรือแม้กระทั่งพอเรา <coughs> อ่านข่าวปุ๊บ เราเอามาตัดสินใจการลงทุนคือข่าวเนี่ยมันใช้เป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นตัวเป็นตัวหลายๆครั้งที่ท่านที่ลงทุนอยู่นานๆอยู่ในตลาดท่านจะรู้ว่า ส่วนใหญ่พอข่าวมันออกมามันคือหนังเรื่องนี้ใกล้จบแล้วนะ ถูกไหมฮะบางทีมันก็เขาเรียกว่าต้องมีความคิดสวนทางนะฮะ แต่ว่าเรื่องข่าวต่างๆหรือความคิดเดิมๆในการลงทุนเนี่ยเขาถึงบอกว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอด เพราะเดี๋ยวนี้ตลาดมันไปไว เพราะว่ามันเป็นโลกของ ไอ ที พอตลาดไปไวเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเราเร็ว เหมือนอย่างเงี้ยอาทิตย์ที่แล้วประมาณนี้สิบวันก่อนเนี่ยเฮ้ยทองมันยังขึ้นอยู่เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทำท่าจะดีกราฟทุกตัวตอนนั้นเนี่ยอู้เป็นขาขึ้นนะในช่วง ประมาณ ประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเอ๊ะ ข้างล่างประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดอย่างนี้นะฮะ มันยังอยู่ในนิทางขาขึ้นราคามันยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยตอนนั้นอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม มันมันแนวโน้มสวยมากเลย ใช่ไหมแล้วเราจำได้ไหมพอ อี ยู ประชุมกันเลิกวันที่เก้ากลางคืนอ่ะ เที่ยงคืนวันที่เก้าอ่ะ แล้วเราหยุดสิบ สิบเอ็ด สิบสองใช่ไหม พอสิบสองร่วงโพกันเราหยุด เนี่ยมันก็ตกเริ่มวันที่สิบสอง ฉะนั้นบอกถ้าเราไปยึดกับความคิดเดิมๆไอ้ห่าเขาบอกว่าจะขึ้นนี่หว่า แล้วมันทำไมตกอ่ะ ใช่ไหมฮะคือบางอย่างเนี่ยมันต้องไปตาม ตาม sentiment ของตลาดที่กำลังเปลี่ยนไป ที่กำลังเปลี่ยนไปเพราะมันเปลี่ยนเร็วมากในช่วงวันที่เก้า ธันวาที่เราหยุดกันเนี้ยเราหยุดวันรัฐธรรมนูญนะสิบ สิบเอ็ดฮะสิบสองเรายังหยุดอยู่ฝรั่งมันลุยเราเข้ามาแล้ววันนี้นี่วันนี้มันเกิดแท่งนี้แล้ว นะครับฉะนั้นไม่เป็นไร ในนักลงทุนในระบบ Go ออนไลน์ของ เอ็ม ที เอส Go เราสามารถซื้อขายได้ฉะนั้นท่านก็จะสามารถหลบออกจากตลาดได้นะครับฉะนั้นบางอย่างเนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้ด้วยนะครับซึ่งก็ทาง เอ็ม ที เอส Go ก็มีระบบการซื้อขายที่เราเรียกว่าเป็น Go ออนไลน์ที่เรียกว่าทันสมัยมากในขณะนี้แล้วก็สามารถซื้อขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงเที่ยงคืน ถ้านักลงทุนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนักลงทุนทองคำจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีระบบ Go ออนไลน์ เพราะว่าระบบ Go ออนไลน์ของ เอ็ม ที เอส Go เราไม่ได้หยุดวันนักขัตฤกษ์ เราจะหยุดตามฝรั่งถ้าฝรั่งหยุดเราหยุดถ้าฝรั่งไม่หยุดเราก็ต้องลุยต่อเพราะไม่งั้นมึงเล่นมาตีหัวเราข้างหลังตอนที่เราหยุดไม่ได้ อย่างวันที่สิบสองเนี่ยชัดๆเลย เราหยุดกันเฮ้ยฝรั่งมันยังขายอยู่เลยแล้วจะไปขายที่ไหนอะไม่ได้ฉะนั้นระบบเราสามารถส่งคำสั่งได้ สิบเจ็ดครับการลงทุนที่ดีต้องมีความคิดเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ไปตามกระแสของฝูงชน คือเราอาจจะตาม marketing บ้างตามบทวิเคราะห์บ้างแต่ในที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าเงินของท่านท่านต้องตัดสินใจโดยเฉพาะเมื่อไหร่ท่านมีสถานะเนี่ยท่านต้องเกาะติดสถานการณ์ ท่านต้องเกาะติดและท่านต้องเข้าออกได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เนี่ยอย่างวันที่สิบยังบอกขึ้นอยู่เลยสิบสองมันร่วงก็ต้องร่วงตามมัน นะเพราะมันร่วงแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนเพอเอิญไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศไม่ทันได้ดูมาอีกทีลงไปอยู่กับพื้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ทันใช่ไหมครับฉะนั้นระบบของการลงทุนในโลกยุคใหม่เนี่ยต้องเป็นออนไลน์เท่านั้น นะฮะต้องเป็นออนไลน์ท่านอย่าไปหวังพึ่ง marketing โทรนิ้งนองนิ้งนองเกิดเฮ้ยมันยังรับถ่ายไม่ทันมันนี่โอ้ยโอ้ยน้องรับเร็วหน่อยโอ้โหลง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  มันไม่ทันใช่ไหมครับฉะนั้นท่านต้อง ไอไอทีเรื่องสมาร์ทโฟนเรื่องออนไลน์เนี่ยมันต้องมีแล้วนะครับฉะนั้นนักลงทุนเดี๋ยวนี้มันมันสะดวกนะครับใช้ iPad iPhone นะฮะใช้ตรงนั้นเถอะครับอย่าไปใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยผมแนะนำว่าใช้เฉพาะเวลาที่อยากจะฟังเขาอะไรเวลาที่มันไม่ได้ฉุกเฉินอะไร นะครับเดี๋ยวนี้นะมันก็เปิด iPhone แล้วเราก็ไปเดินช้อปปิ้งนะเราก็ดูราคาเออมันร่วงร่วงกูกดพึกเลยออก จบ จริงๆนะครับเพราะว่าอย่าไปกลัวเทคโนโลยีบางคนท่านบางท่านท่านผมทราบอายุห้าหกสิบแล้วนะก็เห็นเครื่องแล้วกลัวมากเลยแล้วมันเล็กนะเราก็บอกอุ้ยเดี๋ยวนี้คุณลุงไม่ต้องกลัวใช้ iPad ขยายได้อ่านั้นก็พืชยืดขยายก็ตาไม่ดีก็ไม่ต้องกลัวมันยืดขยายได้ถ้านักลงทุนผ่าน เอ็ม ที เอส Go เราใช้ iPad เป็นนะ นะฮะไม่เป็นเราก็มีระบบสอน ฉะนั้นการลงทุนที่ดีก็ต้องทำอย่างนั้นนะฮะนักลงทุนที่ดีต้องใช้ technical analysis ได้ แล้วก็ต้องศึกษาและพัฒนาตลอด อย่างเงี้ยครับที่เราเอากราฟให้ดู แล้วก็พูดตรงนี้เนี่ยเรากลับไปกลับมาเพื่อให้เห็นของจริง ไอ้กราฟเนี่ยคือของจริงว่าเทคนิคเป็นอย่างนั้น แล้วมันเราจะทำอย่างไร ที่มันมีการเปลี่ยนตามสภาพ เทคนิคเปลี่ยนก็ต้องว่าเปลี่ยน ใช่ไหมครับ เทคนิคเปลี่ยนแต่ตัวเรายังอยู่ เราก็ติดดอยทุกที คำถามก็คือว่าเราเมื่อไหร่จะเลิกติดดอยกันสักที ถูกไหมฮะ ถ้าเราเข้าใจว่าเทคนิคมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย เรายอมไปตามนั้น เรากระจายความเสี่ยง เอ้ยไม่มั่นใจ เอ้ยเขาว่าให้ออกเอาออกสักสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพอมันตก เอ้ยมั่นใจออกซะหน่อย เมื่อไหร่เราฝึกอย่างเงี้ย เราจะเป็นผู้ชนะในตลาด ก็เลยทำให้เวลาเราขาดทุนเราขาดทุนน้อย แล้วเวลาเราพลิกกลับเราก็สามารถทำกำไรได้ ในข้อสุดท้ายรู้สึกข้อ สิบเก้า การลงทุนที่ดีต้องมีหลักการ และหลักการที่ดีต้องเป็นหลักการง่ายๆ ไม่สลับซับซ้อนบางทีอ่านบทวิเคราะห์มึงเขียนอะไรก็ไม่รู้ อ่านเสร็จไม่รู้ให้ทำอะไร เป็นไหมฮะบางทีอ่านเสร็จนะผมไปอ่านของคนอื่นเอ๊ะมึงเขียนเสร็จแล้วมึงให้กูทำอะไรวะเนี่ย จะลงมันจะขึ้นหรือมันจะลงอ่านแล้วไม่รู้เลยเหมือนกัน เพราะมันบอกว่าจะลงก็จะมีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยงงนะฮะฉะนั้นมันก็ต้องชัดเจน หรือการที่เราบริหารเงินลงทุนเราอะเราเองก็ต้องชัดเจนนะ บางคนเนี่ยนะครับมี Gold Future นะสิบสัญญานะ เป็น long ซะห้าเป็น short อีกห้าแล้วต่างซีรีส์อีกสามโอ้โหไม่รู้จะเอายังไงเลย เพราะว่าท่านไม่รู้ว่าท่านคิดหรือว่ามันจะขึ้นหรือจะลง นะฮะพอมันขึ้นน้องก็หยิบตัวนี้นะ ถ้ามันลงก็หยิบตัวนี้นะ มันเขาเรียกว่าคิดแบบสลับซับซ้อนไงฮะ ก็คือมันจะมึนๆแล้วตัวเองก็จะออกไม่ถูก ฉะนั้นในหลักการจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพยายามลงทุนเป็นแบบ simple สามารถเข้าแล้วออกแล้วก็ทำกำไรกับมันแบบแบบง่ายๆแบบธรรมดา จริงๆการลงทุนมันไม่ได้สลับซับซ้อน แต่ว่าที่เราไปคิดให้มันสลับซับซ้อนเอง แล้วเราไปหลอกตัวเราเอง เราพบเลยว่าส่วนใหญ่นักลงทุนไปหลอกตัวเราเองนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้ตำราพวกนี้สามารถ apply ไปกับสต็อกได้ apply ไปกับสต็อกได้เออผมจริงๆยังมีต่อแต่ว่าเดี๋ยวผมกลัวเวลาไม่พอ ผมจะทิ้งเวลาไว้ให้ท่านสอบถามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาสู่ ภาพรวมที่อยากจะวิเคราะห์ในเรื่องของอาทิตย์หน้าว่าควรเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่คำถาม ท่านใดที่จะมีคำถามอาจจะเขียนก็ได้นะครับ เขียนขึ้นมา จริงๆ ถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวเรายังมีเตรียมสไลด์ไว้เยอะมาก กลัวพูดไม่ทัน อ่ะ อันนี้เป็นภาพที่เพิ่งสร้างมาเมื่อเมื่อ เมื่อคืนหรือเมื่อกี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพกราฟระยะสั้นเขาเรียกว่าเป็น intraday กราฟนะครับ เป็น intraday กราฟอันนี้เรากำลังจะพูดเรื่องของ การวิเคราะห์ในเชิงเทคนิค การวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคแล้วมองไปว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นมันก็มีโอกาสทั้งจะถูกและผิดแต่ว่าเราก็เชื่ออยู่บนสมมติฐานของเทคนิคทางสถิติว่ามันน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยภาพรวมๆก็คือจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนั้นปรับตัวลดลงมา เนี่ยนะครับ จากระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ เมื่อแค่ ห้าหก วันก่อน มันปรับตัวลดลงมาแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาที่เกือบจะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะฮะ ก็ตกมาประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อบาททองคำสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าในช่วง เมื่อวันพฤหัสกับวันศุกร์ มันสร้างเบสในระยะสั้นมากแล้วนะครับเรากำลังคุยกันมันกำลังสร้างเบสรองรับที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญ นะมีมีมีบางอันมันจึงลงไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีนะครับแต่ว่าเวลาเรามองเขามองแบบภาพรวมๆเราก็ลากเส้นข้างบนลงมาปื๊ดมาเนี่ยเรียกว่าเส้น trend line เส้น trend line นี้ปรากฏว่าเมื่อคืนมีการเบรก อ่าเมื่อคืนมีการเบรกแต่เป็นเบรกแบบน้อยๆคือเบรกแบบเกรงใจ ฉะนั้นโดยภาพรวมๆก็วิเคราะห์ได้ว่า เหมือนกับราคาจะหยุดตกในระยะสั้นๆสั้นๆนะอันนี้เราพูดแบบสั้นนะอย่างงงนะ ฉะนั้นเรามองว่าถ้ามันหยุดตกเนี่ยเราลาก เขาเรียกว่าไฟโบนัชชี นะครับตัวนี้ Fibonacci figure นะครับ เราสมมุติว่าเราคิดว่ามันหยุดตกตรงนี้เราลากว่ามันตกจากตรงนี้ลงมา เรากำลังหาว่าถ้ามันเด้งมันจะเด้งไปถึงไหนนะครับ เราก็เรียกว่าส่องกล้องมองเรามองว่าโอกาสที่จะเด้งเนี่ยไปที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยมี มีค่อนข้างสูงนะครับถ้าตรงนี้สามารถหยุดตกได้จริง หมายความว่าราคาทองคำในสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสที่จะเกิดที่เขาเรียกว่า technical rebound technical rebound ขึ้นไปในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ